สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะคะ ใน channel Bew Chanikan Bew นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกสกุชชี่กันนะคะ ก็มี 3 รางวัล นี้เลยนะคะ ก็ รางวัลที่ 1 ก็เป็น Waffle Kitty นะคะ รางวัลที่ 2 เป็น melon bun นะคะ รางวัลที่ 3 เป็น mini panda bun หน้าแลบลิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูชัดๆเลยนะคะ รางวัลที่ 1 เป็น Waffle Kitty ซอสราดสีชมพูกับสีเขียวนะคะ แบบนี้เลยนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รางวัลที่ 1 ค่ะ รางวัลที่ 2 เป็น อะไรนะ เมลอนบันนะคะ หน้า ปิดปาก เอามือปิดปากนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รางวัลที่ 3 นะคะ เป็น mini panda bun นะคะ หน้าแลบลิ้น ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ กติกานะคะคือกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดถูกใจอีก 2 คลิปนะคะ กติกาข้อที่ 3 นะคะ กดติดตามแล้วนะคะ กติกาข้อที่ 4 เม้นชื่อเล่นอายุ ID Line ไว้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาประกาศผล พอครบ 50 ซับนะคะ ก็แจกแค่นี้นะคะ ก็มีน้องว่าพี่นะคะ ถามว่าเราใช้อะไรตั้งก็ใช้เป็นอันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย